หากไม่ทำเขาคงโดนจับแต่งงานภายในปีนี้เป็นแน่ จึงได้จ้างเด็กหนุ่มมาเล่นละครเป็นคู่รักกำมะลอ แต่ทว่ายิ่งได้ใกล้ชิดกลับมีอาการคล้ายโรคหัวใจอ่อนๆ เอ๊ะ หรือว่าผมจะเป็น และนี่คือนิยายรักออนไลน์เรื่อง My beloved fiancé หรือรักวุ่นวุ่นคู่หมั้นกำมะลอ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ยิ่งได้ฟังข้อสัญญาก็ทำให้ขนลุกชันราวกับเจอผี สัญญาข้อแรกๆไม่เท่าไหร่หรอก แต่ข้อหลังๆ เอ๊ะ ชักทะแหม่ง ถึงขั้นต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัว กอดจูบกันจริงๆเลยเหรอเนี่ย ดวงตากลมโตเบิกกว้างราวกับไข่ห่าน ทำให้ใบหน้าเฉยเมยของชายหนุ่มตรงหน้า กระตุกมุมยิ้มที่ปากจนยากจะสังเกตได้ ยามพูดว่า ถ้าจูบจริง นายจะเอาเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ สุทธิพงษ์เดินออกจากร้านโดยไม่กล่าวอะไร แพรวฟ้าจึงรีบเดินตามเขาไปด้วยอาการกระสับกระส่าย ทั้งคู่เข้าไปนั่งอยู่ในรถ ชายหนุ่มหันมามองเด็กหนุ่มที่เอาแต่นั่งก้มหน้านิ่ง ด้วยความรู้สึกผิด จนทำให้เขาอยากที่จะเอามือไปลูบเส้นผมหยักโศกสีน้ำตาลอมดำเล่นๆ แต่ก็เปลี่ยนใจในทันที เขากล่าวนิ่งๆว่า นายสนใจจะมาเล่นดนตรีให้กับโรงแรมของฉันไหม เขานึกขำเมื่อเห็นสายตาเป็นประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้า เจ้านี่นี่มีอะไรให้ประหลาดใจอยู่เรื่อยๆ ไม่เคยเบื่อเลยสักนิด ฉันจะให้นายมาเล่นในวันอังคารกับวันศุกร์ เพราะวันอื่นๆติดทำสัญญาประจำกับนักเปียโนอีกคนเอาไว้แล้ว หญิงสาวในคราบเด็กหนุ่มรีบพยักหน้ารับ พลางยิ้มกว้างอย่างยินดีที่ได้มีโอกาสได้เล่นเปียโนที่ชอบอีกครั้ง ดวงตายิ่งเบิกกว้างเมื่อฟังข้อเสนอเพิ่มเติมจากนายจ้าง ฉันจะให้ค่าจ้างเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมงด้วย เฮ้ย นายพูดจริงๆนะ นายเห็นว่าฉันเป็นคนพูดจาเลื่อยเปื่อยหรือไงล่ะ ปลายเสียงเริ่มขุ่นมัว จนทำให้หนุ่มน้อยหน้าหวานรีบยิ้มประจบประแจง พลางพนมมือไหว้อย่างน่ารัก เปล่าสักหน่อย ขอบใจนายมาก วันนี้เป็นวันศุกร์ และขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงสิบนาทีแล้ว เด็กหนุ่มผมหยักโศก มองนาฬิกาข้อมือรูปปัดตัวการ์ตูนอย่างใจจดใจจ่อ รู้สึกกระสับกระส่ายทุกครั้งที่มองนาฬิกา อีกไม่กี่นาที ก็ดูมันอีกจนทำให้เจ้าของห้องเริ่มรู้สึกรำคาญ ซัน ยังไม่หกโมงเลย อีกตั้งสี่สิบห้านาที นายจะรีบไปไหนเนี่ย หญิงสาวในคราบเด็กหนุ่มเงยหน้า มองชายหนุ่มที่ตั้งอกตั้งใจ จ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ไม่รู้เลยว่าเขาใช้สายตาสังเกตเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ จึงย่นหน้ายุ่งเล็กน้อย พลางคิดในใจว่า ยุ่งอะไรด้วยเล่า แพรวฟ้าพยายามนั่งนิ่งๆไปสักพัก พอเข็มยาวชี้ลงที่เลขหกเมื่อไหร่แล้วก็ เธอก็รีบ ติดสปริงที่เท้า ก้มตัวลงสวมใส่รองเท้าในทันที นี่นายจะไปไหนเนี่ย เสียงดุๆลอยขึ้นมาอีกครั้ง ชายหนุ่มที่กำลังยุ่งอยู่กับงาน ยังมีกระจิตกระใจจะถามถึงอีกฝ่าย ที่ตั้งหน้าตั้งตาจะทิ้งกันไป อยู่ทุกวินาที เรื่องอย่างนี้มันรอไม่ได้ แพรวฟ้ารีบหันไปมองหน้านายจ้างด้วยดวงตาเป็นประกาย ขอไปเช็คเสียงเปียโนก่อนนะ สุทธิพงษ์จึงได้แต่ถอนหายใจ ก่อนเงยหน้ามองเด็กหนุ่มที่กำลังฝันหวานว่าวิ่งไปถึงเปียโนตัวโปรดแล้ว ทำให้เขาอดที่จะกลั่นแกล้งเล่นๆไม่ได้ รอก่อน เดี๋ยวค่อยไปด้วยกัน ซันนี่อ้าปากจะโต้ตอบทันที แต่เมื่อเห็นสีหน้าตีเข้มยักษ์ใส่เธอ จึงยอมนั่งลงบนโซฟาแต่โดยดี หยิบหนังสืออะไรใกล้ๆมือขึ้นมาอ่านเล่น แต่จิตใจมันพะว้าพะวง อ่านอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ในที่สุดก็เลยเวลาหกโมงเย็นไปนิดๆ ชายหนุ่มเก็บเอกสารบนโต๊ะ แพรวฟ้าก็รีบใส่รองเท้า เตรียมจะวิ่งลงข้างล่าง แต่ก็ถูกขัดอีกครั้ง ซัน มาช่วยเก็บของก่อนสิ แพรวฟ้า มุยหน้า จำต้องเดินตามมาทำตามคำสั่ง ทั้งสองคนจึงเดินออกมายังล็อบบี้ของโรงแรม เนื่องจากตึกสำนักงานที่นั่งอยู่ นั้นติดกับตัวโรงแรมที่อยู่ทางปีกขวา ซันนี่พยายามที่จะเร่งฝีเท้า แต่ชายหนุ่มข้างๆ แกล้งเดินชักช้า ไม่ทันใจเอาซะเลย เธอจึงหันมาจูงมือเขากึ่งลากกึ่งจูงไปตามทางทำให้พนักงานทั้งหลายเนี่ย ต่างมองกันสนอกสนใจเห็นภาพเด็กหนุ่มฉุดท่านประธานใหญ่เป็นภาพที่หาดูได้ยากแล้วน่าขบขันยิ่งนัก ทุกคนคิดไปในทางเดียวกันว่าเจ้านายไม่ค่อยยอมให้ใครแต่ดูเหมือนจะยอมให้กับเด็กหนุ่มคนนี้นะเนี่ย ในที่สุดทั้งคู่ก็เดินลงไปที่บันไดพบกับสุทธิพงษ์ที่วิ่งตรงเข้ามาทักทายพี่ชายและคู่ปรับอย่างอารมณ์ดีเขาหยอกล้อหนุ่มน้อยหน้าหวาน เป็นกิจวัตรประจำวันที่ขาดเสียไม่ได้ เอ้าพี่พงษ์โดนเจ้านี่ทำอะไรเนี่ยอย่าไปยอมมันนักเดี๋ยวมันจะเหลิง แพรวฟ้ารีบปล่อยมือชายหนุ่มทันทีเอียงคอเท้าสะเอวมอง อีกฝ่ายหาเรื่อง แต่สุดที่รักกลับทำหน้าขบขัน สบตา พลางคิดในใจว่าดูมันค้อนยิ่งกับผู้หญิง เขามองเด็กหนุ่มอย่างไม่วางตาแต่เด็กหนุ่มก็เตรียมที่จะยกกำปั้นขู่ใส่ราวกับนักเลงหัวไม้ท่าทางสายตาสื่อชัดเจนว่ามองอยู่ได้อยากมีเรื่องไง เมื่อสุทธิพงษ์เห็นน้องชายและคู่ปรับเริ่มที่จะกัดกันอีกแล้วเขาจึงส่งสายตาปรามทั้งคู่ เด็กหนุ่มได้ทีแลบลิ้นยินฟันใส่น้องชายเจ้านายก่อนที่จะวิ่งเผ่นลงไปข้างล่างคนเดียว แทบจะวิ่งตรงไปยังเปียโนสุดที่รัก สองคนพี่น้องได้แต่โคลงศีรษะอย่างอ่อนใจ ซนอย่างกันลิงเลยเจ้านี่ แม้ใบหน้าของทั้งคู่จะละม้ายคล้ายกันแต่นิสัยต่างสุดขั้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือต่างถูกใจกับบทเพลงที่เด็กหนุ่มบรรเลงเขาค่อยๆเดินลงไปนั่งโซฟา พลางจิบไวน์ขึ้นดื่มพร้อมกับกับแก้ม บทเพลงฟังสบายทำให้แขกหลายคนเริ่มหยุดที่จะยืนฟังบางคนก็เปลี่ยนใจมานั่งฟังเพลง มองดูเด็กหนุ่มบรรเลงด้วยท่วงท่าราวกับนักดนตรี มืออาชีพ แถมยังใส่อารมณ์จริงจังไปตามทำนองเพลงอีกด้วยทำให้มองแล้วเพลินตายิ่งนัก สุทธิพงษ์ส่ายหน้ายิ้มน้อยๆกับความขี้เล่นและความคึกคะนองของเด็กหนุ่มคู่หู ท่าเยอะจริงเจ้านี่นี่ ในขณะที่สุทธิรักษ์ก็แอบสังเกตใบหน้าของพี่ชายที่มองเด็กหนุ่มอย่างอ่อนโยนเขาจ้องมองพี่ชายเกินไปจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกได้ สุทธิพงษ์จึงปรับสีหน้ามาเป็นปกติก็คือใบหน้าเรียบเฉย เฮ้อพี่พงษ์ไอ้หนูนี่มันเก่งชะมัดเลยนะเนี่ยไม่อยากจะยอมรับเลย สุทธิรักษ์หันไปมองคู่ปรับพลางกล่าวชมอย่างเต็มปากเต็มคำ เขานึกขำ ประหลาดใจ ยามที่ได้เจอเด็กหนุ่มที่ชอบทำเซอร์ไพรส์ใส่เขา พักนี้ไม่เห็นนายไปไหนกับสาวๆเลยนะ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าโจรกลับใจซะแล้วล่ะ สุดที่รักหันไปมองหน้าพี่ชายพลางยิ้มรับน้อยๆ แฮมพี่พงษ์พูดอย่างนี้กับจงกับใจอะไรครับ บังเอิญว่าคราวก่อนเนี่ยโดนอัดไปทียังเจ็บไม่หาย ก็ต้องขอพักรักษาตัวก่อน จากนั้นค่อยเริ่มใหม่ต่างหากแล้ว อีกอย่างเขาคิดในใจ อยู่ดูพี่กับเจ้าหนูนี่ สนุกกว่าไปกับสาวๆเป็นไหนๆ เขาเพียงแต่ทำสีหน้าออดอ้อน พลางชี้ไปที่รอยช้ำที่มุมปาก ทำให้พี่ชายยกมือไปกดแผลบนปากน้องอย่างหมั่นไส้ สม อยากไปยุ่งกับคนมีเจ้าของแล้ว เตือนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจำ โห เจ็บพี่พงษ์กดมาได้ น้องชายเบ้หน้า รีบหันหน้าหนีมือของพี่ชายทันที ทำให้สุทธิพงษ์หัวเราะน้อยๆชอบใจ ก่อนที่จะหันไปสนใจกับลีลานักเปียโนคนเก่งต่อ ดูเหมือนว่าคุณแม่จะเริ่มวางแผนอะไรบางอย่างแล้วนะพี่ ผมว่าพวกเราต้องเตรียมรับมืออะไรบางอย่าง มิฉะนั้นคอขาดแน่ ผมไม่อยากโดนลูกระเบิดอะ ชายหนุ่มผมดำชะงักหน้า ก่อนมองน้องชายอีกครั้ง เอาน่ะ เอาน่ะ ฉันกำลังคิดที่จะปรึกษาแผนการเพิ่มเติมกับนายอยู่พอดีเลย สองพี่น้องก็นั่งปรึกษาหารือกันอย่างเคร่งเครียด แสงแดดเริ่มส่องร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นเพียงแค่ช่วงสายๆของวันเท่านั้น ร่างบางรีบวิ่งตรงเข้าไปยังโรงแรมอย่างเร่งรีบ เหมือนเช่นทุกครั้ง ขณะนี้แพรวฟ้ากำลังเดินเข้าไปในโรงแรมก็ได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง พ่อหนู พ่อหนู ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ หญิงสาวในคราบเด็กหนุ่มหันหลังกลับในทันที เห็นหญิงกลางคนแต่งตัวภูมิฐาน ยิ้มละไมมาให้ เออ พ่อหนุ่ม ป้านัดคนไว้ที่โรงแรมนะจ๊ะ แถมยังหิ้วของมาเยอะแยะเลย กังวลอยู่เลยว่าจะทำยังไง คุณย่าก็ยืนจนเมื่อยแล้ว แพรวฟ้าจึงหันไปยิ้มหวานให้กับหญิงอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีอายุ และดูภูมิฐานไม่แพ้กัน หญิงชรายิ้มน้อยๆในขณะที่มองร่างบางแผ่นแว่นตาด้วยไมตรีจิต ซันนี่หันไปมองหาคนเปิดประตูซึ่งมักจะอยู่แถวหน้าโรงแรม แต่วันนี้กลับหายตัวไปอย่างน่าประหลาด จึงเอ่ยปาก แสดงความมีน้ำใจในทันที เดี๋ยวผมช่วยฮะ แพรวฟ้าช่วยถือถุงกระดาษหลายถุง ซึ่งค่อนข้างหนัก จนน่าแปลกใจว่าหญิงทั้งสอง แบกสิ่งเหล่านี้มาได้อย่างไร แต่เธอก็เดินนำเข้าไปในโรงแรม แล้วพาทั้งคู่ไปนั่งรอในล็อบบี้ทันที เอ่อ คุณน้านัดใครไว้หรือเปล่าครับ ถ้านัดไว้เป็นแขกที่นี่หรือเปล่า ถ้าใช่เดี๋ยวผมไปแจ้งพนักงานประชาสัมพันธ์ให้ ซันนี่เสนอความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่หญิงแปลกหน้าทั้งสองส่ายหน้า พลางตอบด้วยรอยยิ้มว่า ไม่ใช่หรอกจ้า ไม่ได้พักที่นี่ พวกเธอต่างคิดในใจว่า แต่ทำงานที่นี่ แต่ก็ไม่ได้บอกเด็กหนุ่มไป เมื่อเห็นเด็กหนุ่มยิ้มอย่างใสซื่อ ก็ทำให้รู้สึกพอใจกับท่าทีเอาใจใส่ของเด็กหนุ่มตรงหน้า งั้น เอ่อ คุณน้ากับคุณยายจะเอาน้ำเครื่องดื่มอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมไปบอกพนักงานให้ มีทั้งผลไม้ปั่นเอ่ย กาแฟชาก็มีหมดเลยนะครับ แถมรสชาติของที่เนี่ยดีมากๆด้วย หญิงทั้งสองพยักหน้ารับ ยิ้มให้กับคำโฆษณาของเด็กหนุ่ม ก่อนที่จะบอกความต้องการของตนเอง ซึ่งเด็กหนุ่มก็รีบวิ่งออกไป บอกพนักงานให้มาช่วยเสิร์ฟน้ำตามคำสั่ง หนุ่มน้อยหน้าหวานหันมาคุยกับพนักงาน แล้วก็หันกลับไปเห็นหญิงทั้งสองซุบซิบกัน แต่พอเขาหันกลับไปทั้งคู่ก็หยุดคุยทันที พลางมองเขาด้วยรอยยิ้มบางๆ อืม ยกมือขึ้นเกาหัวเล็กน้อย หลังจากที่จัดการอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาตั้งใจที่จะบอกลาหญิงทั้งสอง เพื่อที่จะไปหานายจ้าง ป่านนี้มีหวังโดนขบหัวแน่ๆ แต่มีหรือที่หญิงทั้งสองจะปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดลอย เธอรีบรั้งตัวชวนเด็กหนุ่มคุยต่อทันทีว่า พ่อหนุ่มชื่ออะไรนะจ๊ะ ยังไม่ได้ขอบใจเลยที่ช่วยเหลือ เออ เรียกผมง่ายๆว่าซันก็ได้ครับ เด็กหนุ่มยิ้มหวาน ปรากฏเป็นรอยยิ้ม น่ารัก ทำให้หญิงทั้งสองมองอย่างตกตะลึง แล้วก็ชิมชมอยู่ในใจว่า ยิ้มสวยนะเนี่ย ป้ามีลูกชายสองคน อายุน่าจะมากกว่าซันนะ แพรวฟ้ายิ้มกว้างไม่ได้กล่าวอะไร เธอกำลังนึกถึงใบหน้าบึ้งตึงของเจ้านาย พร้อมกับคำพูดทักทายเป็นประจำว่า มาช้า ตกรถหรือไงอ่ะ หรือบางทีอาจจะพูดว่า นาฬิกาตายหรือไง ถึงได้มาเอาป่านนี้ สติของเธอเริ่มกลับไปที่หญิงทั้งสองอีกครั้ง เมื่อได้ยินคำถามว่า มีพี่น้องกี่คนจ๊ะ หญิงชรามองเด็กหนุ่มอย่างสนใจ เออ ครอบครัวมีอยู่สี่คนครับ คุณพ่อเสียไปแล้วล่ะ น้ำเสียงที่ตอบกลับมาดูเศร้า ทำให้หญิงแปลกหน้ารีบกล่าวปลอบโยนเด็กหนุ่มในทันทีว่า ชีวิตก็อย่างเงี้ยแหละมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา อย่างป้ากับคุณย่าก็ไม่รู้อนาคตตัวเองเลยด้วยซ้ำ เด็กหนุ่มยิ้มขอบคุณให้กับหญิงทั้งสอง ที่พยายามพูดกล่อมเขาให้สบายใจขึ้น ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ก็อยู่กับคุณแม่นะสิ หญิงกลางคนยิ้มระไม เธอรู้สึกดีกับเด็กหนุ่มตรงหน้าอย่างประหลาด ทั้งๆที่เพิ่งเคยคุยกันครั้งแรกด้วยซ้ำ ครับ แล้วหนูมีพี่น้องหรือเปล่าจ๊ะ เออ ผมมีน้องหนึ่งคนกำลังซนเลยฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นชั้นมหนึ่ง หญิงกลางคนพยักหน้ารับ พลางยิ้ม เธอรู้สึกคุ้นตาเด็กหนุ่มตรงหน้า ไม่รู้ว่าเขาเหมือนใครนะ ไม่นานนักพนักงานก็นำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ แพรวฟ้าสะกิดใจเมื่อเห็นพนักงาน แสดงท่าทีเกรงๆกับผู้หญิงทั้งสองมากเป็นพิเศษ ทั้งๆที่เธอก็ดูอัธยาศัยและใจดีแท้ๆ แต่หญิงทั้งสองยังคงชวนเด็กหนุ่มคุยอย่างสนุกสนาน จู่ๆท่าทางของเธอก็แปลกไปเมื่อมองไปที่ด้านหลังของเด็กหนุ่ม ซันนี่กำลังจะเตรียมหันกลับไปมองว่าใครกำลังอยู่ด้านหลังของเธอ แต่ก็ถูกถามอะไรต่อราวกับคนทั้งสองไม่อยากที่จะให้เธอเห็นคนคนนั้น จบอีกตอนแล้วนะครับ เอ๊ะ สรุปใครกันนะ ที่กำลังจะเดินเข้ามา เพื่อนๆอยากรู้ก็รอติดตามตอนหน้านะครับ อยากรู้จริงๆว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบตัวละครไหนมากที่สุด กำลังคิดว่างั้นเรามาเปิดผลโหวตกันดีกว่าไหม เพื่อนๆเป็นแฟนคลับใคร ก็มาโหวตที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ พร้อมกับเหตุผลว่าทำไมเพื่อนๆถึงชอบตัวละครตัวนี้ น้องๆอยากจะดูว่าผลโหวตของแต่ละคนเป็นยังไง ตอนนี้ทุกท่านก็เข้าแข่งขันกัน อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นพี่สุทธิพงศ์สุดที่รัก แม้แต่น้องซันนี่ยายกุ้งก็ตาม ขอปิดผลโหวตภายในวันที่ สาม มิถุนายน ของปีนี้นะคะ ไม่ใช่ปีหน้า ก็อยากรู้จริงๆ ใครจะเข้าวินกันนะ แล้วเหตุผลที่เพื่อนๆชอบมันคืออะไรเด็ดๆ เดี๋ยวน้องสล็อตจะรวบรวมมาให้นะครับ เพื่อนๆ สามารถสนับสนุน Sloth Gangster ได้หลายช่องทาง ตั้งแต่กด subscribe ช่อง YouTube ของน้อง ส่งต่อคลิปน้องให้กับเพื่อนของเพื่อน รับชมโฆษณาและร่วมกิจกรรมของน้องๆในอนาคต โดเนทให้กับน้องๆ ตามรายละเอียดใต้คลิปครับ และเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ของน้อง Sloth Gangster เท่านั้น ที่จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่น้องสล็อตเตรียมที่จะมอบให้กับเพื่อนๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนให้ใจน้อง และ donate ให้น้อง เพื่อให้พวกเราสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้